โอ้ยฝุ่นกระเด็นด้วย
เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนหรอก แม่จะดุไหมเนี่ยแม่จะดุไหมพ่อกับแม่
ไม่ไม่ ผมก็ไม่ฟังผมมาคิวคิวเลย
โอ้โหเอาไปหรือยัง ไป ลื่นลื่นลื่น มันไหมลูก เอาไอชีไปด้วยเนี่ยพ่อจ๋า เฮ้ย อีชี
รีบได้เร็วไอ้พวกที่รีบพาย
โอ้น้ำเยอะมาก
เน็ต พูดอะไร
ห้ามเป็นหวัดนะถ้าใครเป็นหวัดพรุ่งนี้อดมา โอเคไหม
โอ้ ผมไม่เคยขาดเรียนสักวันนะครู